ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวทุ่งนา พามาดูข้าว มากับคนเฒ่า มากับแม่ นี่ ไม่มีไม้เซลฟี่คือเขาเนาะ มือใหม่ มือใหม่หัดลองถ่ายดู ต้องปิดก็ได้ ไม่มีโควิดดอก มีแต่งัววิดอยู่ตรงนี้ มีแต่ขี้มัน เดี๋ยวสลับกล้องก่อน
ใช่อ่ะ ต้นไม้มาถึง
นะ สลับยังไง นี่ มาดูตรงนี้ก่อน มือใหม่หัดถ่าย เข้าไปดูแต่ YouTube ของคนอื่น ไปลองดู ลองถ่ายดู จักเสียงชัดไหมเนาะ ไม่มีไมค์ โทรศัพท์เพียวๆ เลย ทางนี้ไม่งามเลย ดู ภาพก็จะสั่นๆ จักนิดหนึ่ง ใส่บูทจักนิดก่อน พาไปเดินดูข้างใน เวียนหัวเบิ่งจักนิดแหละคนดู ใส่ยากแท้ บางคนก็อยากรู้อยู่ที่ไหน อยู่บุรีรัมย์ อยู่ใกล้เขาพนมรุ้ง โอ้นเขา อันนี้เขาไปบัด ดูเขา คลิปเมื่อกี้ ความจำมันเต็ม เลยมันตัดเองมัน ได้ 2 นาทีกว่าคลิปเมื่อกี้ พามาดูเขา โอ้ย งามไหมพี่น้อง พอใช้ได้อยู่เลยเนาะ โอ้ สูงขั้นด้วยนี่ เคียงคอ และเดินบนหัวคะน้านะ เคียงคอ น้ำไม่ค่อยมีเลย น้ำมีนิดเดียว คนเฒ่า หาเก็บแต่ไม้ หาแต่ฟืน <laughs> ได้ยินก็หันมาดู <laughs> เขียวเลย ใส่ปุ๋ยตั้ง 8 ลิตรกว่าเนาะ ใส่ปุ๋ยระเบิดรวง แล้งนานโพด หมดโคกตายหมดเลย มีแต่หญ้า มาวันอาทิตย์ก่อนเนี่ยเหลืองเหลือง เหลือง ปุ๋ยเหมือนกัน ระเบิดรวง ไม่ได้ใส่หลายหรอก กลัวมันจะนี่ เลยกลายเป็นรวงขาว